ครับทุกคนหลังจากที่ เอ่ออะไรอะ หายไปนานกับเกมนี้นะ ชื่อว่าเกม นครนยกนะที่เรามาเล่น เวอร์ชันเก่าๆแล้ว แล้วนี่เราจะเล่นเวอร์ชันใหม่กัน นี่เขาอัปเดตใหม่ตั้งแต่ นั้น นั้นนะผม ผมลืมให้น้องน้องรีวิวกันนะ นี่ เปลี่ยนจากที่เสกเป็นอันนี้แล้วอะ ดูดิ อัน อันนี้น่าจะอัปเดตมาใหม่ก็คือเนี่ยคันนี้อันนี้เลย สัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชัดเดี๋ยวผมรอกดดูนะ นี่ดูดิโอ้โหรถไฟต่อตู้ขบวนยาวมากเลยดูดิ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ ผมเคยได้ยินเสียงไปแล้วมาดู นะ เฮ้ย อันนี้คือหัวจากไอ้น้ำนะเมื่อกี้เสียงแตกโคตรโหด อ่ะนี่คือหัวจากไอ้น้ำ นะ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ นี่เขาอัปเดตหมายเลขนะตั้งแต่ เดือน เดือนที่แล้วนะ รถที่ผมจะขับเลยดีนะ ผมจะขับเอ่ม อะไรดีอะ นึกไม่ออก แป๊บหนึ่งอะ ทุกคนนึกได้แล้ว วันนี้จะขับอะไรอัลสตอมนะสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งอ้าว มันเปลี่ยนหมายเลขได้เลยนะ ผมจะเปลี่ยนหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์สองปึ๊บ นี่นะอะตอม วันนี้เสียงแหบๆหน่อย เป็นหวัดหน่อยๆนะก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้น้องๆดูนะครับ อ่า รักตู้อ่าอันนี้กัน สี่หนึ่งศูนย์สองและตู้สินค้า แป๊บหนึ่ง เบรกเบรกก่อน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  แล้วผมก็จะลบดี อ่ะ เรียบร้อย เนี่ยผมต่อไอ้นี้ทุกวันไปละลากสินค้าเนี่ย ผมนะไฟเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ทุกคน ขอ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าผมนั่งรถไฟเสร็จแล้วนะเดี๋ยว จะไปกันนะ อ้าว โห สวยอ่ะ เนี่ยดูดิใส่หนึ่งสวยแล้วดูสินค้า มันสวย อันนี้ปรับมุมกล้องใหม่นะมั้ง นี่เขาทำใหม่นะปรับกล้องใหม่แบบนี้ ดูดิดูดิ ไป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  นี่ เอาต้อม เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงใต้รถไฟดูสามสองหนึ่งดูดิ โอ้โห ตู้ยาวมากเลย อ่าไปแล้วไปแล้ว อ้าว เดี๋ยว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  รางมันลอยเหรอ เมื่อกี้เห็นไม่ชัดอะ เนี่ยดูดิรางมันลอยล้อมันลอยอะอืม ไม่ใช่ละ ผมพูดผิด ไม่ใช่ราง รางรถไฟ ลอยแต่ว่ามันเป็นล้อลอยได้โคตรเจ๋งอ่ะนี่มันเวอร์ชันรถไฟ มาสักทีหรือเปล่า พูดผิดพูดผิด นี่เป็นไง เดี๋ยวผม ขอเดี๋ยว เดี๋ยวไปสถานีนี้เสร็จเดี๋ยวพอผมขอหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยวคลิปไม่พอเดี๋ยวคลิปไม่พอให้น้องๆดูอ่ะ โอ้ย นะ อ้าวถึงทางเลี้ยวแล้ว เดี๋ยวถึงสถานีผมขอหยุดคลิปก่อนนะ นะได้ไหมทุกคน คลิปไม่พอ เดี๋ยวคลิปไม่พอให้น้องๆดู อ่าจอดที่สถานีแล้ว พักก่อน นี่ อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับเราด้วยวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ